สวัสดีค่ะ โทรศัพท์รุ่นนี้เป็นรุ่น oppo reno4 นะคะ อาการเสียก็คือ ปุ่มเปิดปิดเครื่องกดไม่ได้นะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกดไม่ได้นะคะ ทำให้เปิดเครื่องไม่ได้นะคะ แล้วก็ ทำให้เพิ่มเสียงลดเสียงไม่ได้ เพราะว่าปุ่มด้านข้างมันเสียนะคะ ปุ่มด้านข้างเป็นยังไง จะให้ดูตัวเก่านะคะ นี่นะคะ ปุ่มด้านข้างมันช็อตนะคะ นี่ หรือว่าเกิดจากการที่เรากด แรงๆ กดบ่อยๆ มันก็ทำให้เสียได้นะคะ นี่นะคะตัวเก่า นี่นะคะ ปุ่มมันเสีย มันเลยทำให้กดไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นปุ่มตัวใหม่ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะคะ หลังจากเปลี่ยนไป นี่นะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง หลังจากที่เราเปลี่ยนไปก็สามารถกดได้นะคะ กดเปิดปิดเครื่องได้ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปปุ่มลดเสียงนะคะ นี่ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ นี่นะคะ นี่ ตอนนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาปุ่มโฮม ปุ่มกดปิดเครื่อง ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดไม่ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ